ค่ำคืนอันมืดมิดในป่าของประเทศไอร์แลนด์ ชายคนหนึ่งกำลังวิ่งสุดแรงเกิด เหมือนกำลังหนีจากอะไรบางอย่าง ความหวาดกลัวและความสิ้นหวังเข้าครอบงำจนเขาไม่ทันสังเกตเห็นป้าย ซึ่งมีข้อความเขียนไว้ว่า จุดที่ไม่อาจย้อนกลับ 108 เขาวิ่งต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่สนใจทิศทางอะไรทั้งนั้น แต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถวิ่งหนีความมืดพ้น ฝูงนกกลุ่มหนึ่งบินอยู่ด้านบน ดึงความสนใจของเขาไป ชายหนุ่มตกใจจนพลัดตกลงไปในหลุมที่อยู่ข้างๆ ทันใดนั้น เขาก็ถูกบางสิ่งที่มองไม่เห็นลากตัวหายไป สาววัยรุ่นคนนี้มีชื่อว่ามีนา เธอทำงานอยู่ที่ร้านเพชรช็อป วันหนึ่ง หัวหน้าได้ไหว้วานให้มีนา เอานกแก้วพันธุ์หายากไปส่งที่สวนสัตว์ซึ่งอยู่เมืองข้างๆ มีนาตอบตกลง และเอานกแก้วกลับไปที่บ้านหลังจากเลิกงาน มีนาที่กำลังจิตใจเปล่าเปลี่ยว ได้ระบายความในใจ เรื่องแม่ของเธอที่เสียไปเมื่อ 15 ปีก่อน ให้กับนกแก้วฟัง แต่นกแก้วก็ไม่สามารถบรรเทาความทุกข์ในใจของเธอได้ มีนาจึงตัดสินใจจะออกไปเที่ยว เธอแต่งตัวพร้อมกับสวมวิกตัวเก่ง เมื่อมาถึงที่บาร์เธอก็ใช้ชื่อปลอม และบอกว่าเธอเป็นนักบัลเล่ต์เพื่อที่จะเข้าหาหนุ่มๆ เช้าวันต่อมา มีนาก็รู้สึกผิด จึงไปขอโทษนกแก้ว และเล่าเรื่องเมื่อคืนให้มันฟัง เธอคิดว่าคงไม่มีใครชอบตัวตนจริงๆของเธอ เธอเล่าให้นกแก้วฟังว่าชีวิตของเธอมันแย่และล้มเหลวเพียงใด พอปรับทุกข์เสร็จทั้งคู่ก็ออกเดินทางทันที ในตอนที่แวะปั๊มน้ำมัน พี่สาวของมีนาก็โทรมาแสดงความเป็นห่วง และบอกว่าครอบครัวนั้นคอย support เธออยู่เสมอ ยังมีหลานที่รักและรอให้เธอกลับไปหา จากนั้นมีนาก็ออกเดินทางต่อ ถนนสายนี้ได้พาเธอเข้าไปยังป่าอันมืดมิด แต่แล้วความโชคร้ายก็เกิดขึ้น ขณะที่อยู่ในป่ารถของมีนาก็เกิดเสียขึ้นมา แถมเครื่องมือสื่อสารก็ใช้งานไม่ได้ แต่มีนาก็ยังไม่ยอมล้มเลิกภารกิจของเธอ เธอหยิบกรงนกแก้วออกจากรถ และเดินไปตามทางเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่ว่าก็ไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตใดๆแถวนั้นเลย มีนาตัดสินใจกลับมาที่รถ และก็พบว่าตัวเองนั้นได้หลงทางไปเรียบร้อยแล้ว เธอเดินต่อไปเรื่อยๆ ระหว่างนั้นก็คุยกับนกแก้ว เพื่อที่จะให้กำลังใจตัวเอง เธอตั้งชื่อให้นกแก้วตัวนี้ว่า ดาวิน อยู่ๆ เธอก็รู้สึกได้ถึงความเคลื่อนไหวในป่า เธอมองเห็นผู้หญิงคนหนึ่งวิ่งอยู่ลางๆ มีนาตัดสินใจวิ่งตามผู้หญิงคนนั้นไป จนไปโผล่ที่กระท่อมแห่งหนึ่ง หญิงปริศนาเปิดประตูออกมา และเรียกให้มีนารีบเข้าไปที่ด้านใน ถ้าเธอยังไม่อยากตาย รู้ตัวอีกที มีนาก็วิ่งสุดชีวิตเข้าไปอยู่ในกระท่อมแล้ว หญิงปริศนาที่ดูมีอายุคนนี้ เธอมีชื่อว่าแมดาลิน เธออาศัยอยู่ในกระท่อมนี้มาพักใหญ่ๆแล้ว ข้างๆเธอมีวัยรุ่นอีก2คนที่ชื่อว่าซีอาร่าและแดเนียล แมดารินบอกให้ทุกคนรีบมายืนที่หน้ากระจก เพราะ Watcher ไม่สามารถเข้ามาที่ด้านในได้ แต่พวกมันจะคอยสังเกตการทุกอย่างอยู่ที่ด้านนอก ทุกๆคืนหลังจากพระอาทิตย์ตกดินพวกมันจะมารวมตัวกันที่นี่พอมีนาได้ยินเสียงปรบมือก็ทำตัวไม่ถูกแมดารินบอกว่าพวก Watcher กำลังดีใจพวกมันตบมือต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างมีนาเช้าวันรุ่งขึ้นมีนาบอกกับทุกคนว่าเธอต้องการออกไปจากที่นี่ทุกคนบอกว่าเธอสามารถออกไปได้มีนาก็ไม่รอช้ารีบออกเดินทางทันทีแมดารินตามมีนาเข้าไปในป่าและบอกกับเธอว่าป่าแห่งนี้สามารถสร้างภาพลวงตาได้ถ้าสังเกตดีๆที่ป้ายจะมีเลขคอยบอกเวลาที่ใช้กลับไปที่กระท่อมก่อนที่ความมืดนั้นจะกลับมาอีกครั้งแต่ถ้าหากไปไกลเกินกว่าป้ายนี้จะไม่มีทางกลับมาได้อีกเลยป้ายนี้ถูกสร้างขึ้นมาโดยคนที่ถูกเรียกว่าศาสตราจารย์แต่ตอนนี้ศาสตราจารย์ได้หายตัวไปอย่างปริศนา ภาพตัดไปที่กระท่อมอีกครั้งคืนนี้แดเนียลได้ทำการแสดงเพื่อ entertain ให้กับพวก Watcher แดเนียลพยายาม present มีนาที่เป็นสมาชิกใหม่แต่พวกมันก็บอกให้เธอทำตัวตามปกติทันใดนั้นเองซีอาร่าก็เดินไปเปิดเพลงและเต้นตามจังหวะเหมือนที่เธอทำในทุกๆคืน ส่วนมีนาก็ได้ไปเจอเข้ากับแผ่นรายการทีวีเก่าๆในเช้าวันต่อมามีนากับซีอาร่าได้ออกไปเก็บสมุนไพรเพื่อเอามาทำยาเพราะสามีของซีอาร่าที่หายตัวไปได้ฝากให้เธอคอยดูแลแดเนียลก่อนที่เขาจะออกไปหาทางออกจากป่าและไม่ได้กลับมาอีกเลยซีอาร่าเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้พวกเขาได้พบกับหลุมประหลาดที่ผุดขึ้นมามันเป็นที่ที่พวก Watcher นั้นอาศัยอยู่ในตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นซีอาร่าใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมมาแล้ว5 เดือนต่อมาแมนดาลินก็ได้ตั้งกฎด้านความปลอดภัยขึ้นมาเธอไม่อนุญาตให้ใครออกไปข้างนอกในยามวิกาลและห้ามเปิดประตูให้กับคนอื่นจะต้องอยู่ในที่สว่างๆเสมอจากนั้นวิถีชีวิตสุดประหลาดของมีนาก็เริ่มต้นขึ้นเธอมีกิจวัตรที่แสนน่าเบื่อเธอดูแผ่นดีวีดีเก่าๆซ้ำไปซ้ำมาหรือบางครั้งก็เดินไปยืนอยู่ที่หน้ากระจกอยู่มาวันหนึ่งไม่รู้ว่ามีนาคิดอะไรอยู่เธอเดินไปเคาะกระจกและได้ยินเสียงเคาะกลับมาแมดารินเห็นดังนั้นก็บอกให้ทุกคนหยุดอยู่กับที่ทันทีวันต่อมามีนากับแดเนียลได้ออกไปล่าสัตว์ด้วยกันแดเนียลเล่าให้มีนาฟังว่าแมดาลินนั้นเคยทำงานอยู่ที่มหาลัยประกอบกับที่เธออยู่ที่นี่มานานที่สุดเธอจึงมีนิสัยชอบทำเป็นรู้ไปหมดทุกเรื่องแดเนียลนั้นอยู่ที่นี่มา8 เดือนแล้วคุยกันไปได้สักพักมีนาก็ขอให้แดเนียลช่วยเธอสำรวจหลุมประหลาดมีนาได้ใช้เชือกโรยตัวลงไปที่ด้านล่างเธอได้พบกับสิ่งของเก่าๆทั้งหนังสือพิมพ์ชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์และจักรยานเธอได้นำมันไปผูกกับเชือกและให้แดเนียลนั้นดึงขึ้นไปทันใดนั่นเองเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆมันเป็นเสียงที่คุ้นเคยซึ่งเธอมักจะได้ยินในเวลากลางคืนตอนที่อยู่ในกระท่อมมีนานั้นกรีดร้องออกมาเธอรู้สึกไม่ปลอดภัยจึงรีบปีนขึ้นไปที่ด้านบนทุกคนพากันมาตรวจสอบสิ่งของที่มีนานั้นหยิบติดตัวขึ้นมาจากหลุม มีนาคิดว่าเธอน่าจะสามารถหนีไปจากที่นี่ได้ด้วยจักรยาน แต่อยู่ๆปฏิกิริยาของแมดารินก็เปลี่ยนไป แดเนียลได้นำชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มีนาเจอมาประกอบเป็นกล้องวงจรปิด และนำมันไปติดไว้ที่ประตู ในคืนนั้นทุกอย่างก็ดำเนินไปตามปกติซีอาร่าเต้นรำเหมือนเคย แต่จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูดังขึ้น แมดาลินเห็นดังนั้นก็สั่งทุกคนไม่ให้เปิดประตู แต่เสียงจากด้านนอกมันเป็นเสียงของจอห์นสามีของซีอาร่า เพื่อความแน่ใจซีอาร่าจึงถามเรื่องที่มีแค่พวกเขาสองคนเท่านั้นที่รู้ อย่างเช่น หนังสือที่จอห์นแนะนำให้เธออ่าน แต่ว่าก็ไม่ได้รับคำตอบกลับมา จอห์นนั้นยังคงขอร้องให้เธอเปิดประตู ไม่เช่นนั้นเขาจะต้องถูกฆ่าตาย ซีอาร่าจึงบอกให้จอห์นโผล่หน้าไปที่กล้อง จอห์นทำตามที่บอก แต่ไม่กี่อึดใจต่อมา เขาก็ถูกอะไรบางอย่างลากเข้าไปในป่าอีกครั้ง จากนั้นเสียงเคาะกระจกก็ดังขึ้น แมดาลินเห็นท่าไม่ดี จึงเดินไปที่ด้านหน้า และบังทุกคนเอาไว้ จากนั้นเสียงก็หยุดลง เช้าวันรุ่งขึ้น แมดาลินได้นำจักรยานโยนลงไปในหลุม และบอกให้ทุกคนทำตามกฎอย่างเคร่งครัด ต่อมา มีนาก็รำลึกความทรงจำในวัยเด็กอีกครั้ง เธอและพี่นั่งรถไปกับแม่ มันเป็นบรรยากาศที่ดี มีนาเปิดกระจกเพื่อสูดอากาศ แต่แม่นั้นรำคาญเสียงลม จึงบอกให้มีนาปิดกระจก แต่มีนาก็ไม่เชื่อฟัง แม่นั้นถูกดึงความสนใจไป และทันใดนั้นเอง โศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น ซึ่งนั่นก็ทำให้มีนารู้สึกผิดมาจนถึงทุกวันนี้ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวแล้ว เวลากลางวันจะสั้นลง อากาศในตอนกลางคืนจะหนาวเย็นขึ้น อาหารนั้นก็เริ่มขาดแคลน ทำให้ผู้อยู่อาศัยทั้งสี่เริ่มมีปากเสียงกันเอง วันหนึ่งซีอาร่าเดินเข้าไปในป่า มีนานั้นตามเธอออกไป และบอกกับซีอาร่าว่า เธอคิดว่าคนในคืนนั้นคือจอห์นจริงๆ จากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงกรีดร้องของแดเนียล เขากำลังโมโหแมดาลิน และไม่ยอมเปิดประตูให้ทั้งคู่เข้าไป และตอนนี้ก็เป็นเวลาที่พระอาทิตย์ตกดินแล้ว แมดาลินไม่มีทางเลือกจึงได้พามีนาไปซ่อนตัวอยู่ใต้ต้นไม้ ไม่นานนัก พวกเขาก็ได้พบกับพวก Watcher พวกมันตัวสูง แขนยาวเก้งก้างคล้ายกับแมงมุม Watcher นั้นออกมาจากป่า ตรงไปที่กระท่อม พวกมันยืนดูกระจกและส่งเสียงโหยหวนออกมา พวก Watcher ยืนจ้องซีอาร่ากับแดเนียลอยู่สักพักก่อนจะจากไป พอเห็นดังนั้น แมดารินก็รีบพามีนากลับไปที่กระท่อม และขอร้องคนข้างในให้เปิดประตู แต่แดเนียลก็ยังไม่ยอมเปิด มีนาจึงได้เล่าเรื่องที่เธอรู้สึกผิดกับแม่ให้แดเนียลฟัง และบอกว่าแดเนียลจะรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เหมือนกับเธอที่ทำให้คนอื่นต้องตาย พอได้ยินแบบนั้นแดเนียลก็ยอมเปิดประตู ทั้งสี่คนรีบเข้าไปยืนที่หน้ากระจก เพื่อให้พวก Watcher เห็นว่าสมาชิกทุกคนยังอยู่กันครบ แมดาลินบอกกับทุกคนว่าเธอกำลังปกป้องพวกเขาอยู่ ในอดีตเธอเคยสอนวิชาประวัติศาสตร์ และเรื่องราวในตำนานต่างๆ เธอนั้นไม่เหมือนกับทุกคน เพราะเธอมาที่นี่โดยสมัครใจ แม้จะรู้ว่าสถานที่แห่งนี้อันตรายขนาดไหน มีอยู่ครั้งหนึ่ง เธอออกไปล่าสัตว์คนเดียวตอนพระอาทิตย์ตกดิน เธอได้พบกับร่างก๊อปปี้ของตัวเอง มันดูไม่เหมือนเธอซะทีเดียว แต่ก็มีความคล้ายคลึงมาก พวก Watcher คือสิ่งมีชีวิตโบราณที่มีหลายชื่อ ไม่ว่าจะเป็นนักแปลงร่าง ผู้มีปีก เทพเจ้า หรือภูตแห่งป่า พวกมันจะคอยศึกษามนุษย์ เพื่อลอกเลียนแบบพฤติกรรม และหวังว่าสักวัน พวกมันนั้นจะกลายเป็นมนุษย์ได้ พวกมันจะไม่ยอมปล่อยมนุษย์ออกไปแน่ๆ จากนั้นจู่ๆก็มีเสียงเคาะดังขึ้น แดเนียลได้เข้าไปพบกับช่องลับที่พื้นโดยบังเอิญ พอเปิดออกมาก็มีบันไดที่นำไปสู่ด้านล่าง มันคือหลุมหลบภัยที่มีทั้งอาหารและอุปกรณ์ยังชีพ มีนานั้นได้ลองเปิดคอม และพบว่ามันยังสามารถใช้งานได้ เธอได้เจอกับคลิปวิดีโอที่ศาสตราจารย์อัดเอาไว้ ชื่อจริงของเขาก็คือรอรี่คิวมาติน เขาเป็นคนแรกที่ทำการศึกษาพวก Watcher พยายามจะสืบหาว่าพวกมันเกิดและมาจากที่ไหน ในปี 1979 นักวิทยาศาสตร์ค้นพบที่แห่งนี้ และเรียกมันว่า Wonderland ทุกๆคืน Watcher จะมาที่หน้าต่างเพื่อเรียนรู้มนุษย์ พอศาสตราจารย์เล่าเรื่องนี้ให้คนรอบตัวฟัง ก็มักจะถูกหัวเราะกลับมา ศาสตราจารย์เป็นคนสร้างบังเกอร์นี้ โดยอาศัยแรงงานจากคนในหมู่บ้านรอบๆ คนที่ทำงานที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่คนเดียว หรือเป็นคนไม่ดี เผื่อว่าถ้ามีคนงานหายตัวไป ก็จะไม่มีใครสนใจมากนัก ในทุกๆคืน ศาสตราจารย์จะชักชวนคนงานให้กินข้าวกันที่ด้านนอก โดยที่ตัวเขาจะแอบดูพฤติกรรมพวก Watcher อยู่ด้านใน บังเกอร์นี้สร้างขึ้นมาจากเลือด มีอยู่วันหนึ่ง Watcher ตัวหนึ่งเข้ามาหาเขาในร่างของเด็กผู้หญิงผมแดง เธอคือ Watcher พิเศษที่ไม่เหมือนกับตัวอื่นๆ เธอเต็มไปด้วยความสงสัยและดูไม่เป็นอันตราย ในตอนนั้นศาสตราจารย์ก็ตระหนักได้ว่า ถ้าเขาสามารถไขความลับของพวก Watcher ได้ มันอาจจะเป็นกุญแจที่นำเขาไปสู่ความเป็นอมตะ ศาสตราจารย์ได้หลอก Watcher พิเศษตัวนี้เข้าไปขังไว้ในกรงและเริ่มสื่อสารกับมัน พยายามทำตัวเป็นเพื่อนกับมัน Watcher นั้นสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ บางครั้งเธอก็แปลงร่างเป็นสัตว์ประหลาด แขนยาว หน้าตาน่ากลัว พอเวลาผ่านไป ศาสตราจารย์ก็สนิทสนมกับเธอมากขึ้น และเขาก็เพิ่งจะรู้ตัวว่าเขานั้นไม่ได้ประโยชน์อะไรจากพวก Watcher เลย และตอนนี้เขาก็พร้อมจะลาโลกนี้แล้ว ศาสตราจารย์ได้ซ่อนเรือลำหนึ่งเอาไว้ที่แม่น้ำ หนทางเดียวที่จะหนีไปจากที่นี่ได้ ก็คือต้องตามนกไป ศาสตราจารย์ขอให้ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้สามารถรอดออกไปได้และช่วยกลับไปที่ออฟฟิศของเขาที่อยู่ที่มหาลัยเพื่อทำลายหลักฐานทั้งหมดทิ้งตัวเขาจะออกไปหา Watcher และจะอยู่ที่แห่งนี้ตลอดไปในคลิปสุดท้ายที่พวกเขาเห็นศาสตราจารย์ได้ปีนขึ้นไปที่ด้านบนจากนั้นเสียงปืนก็ดังขึ้นมาพอทุกคนรู้วิธีออกจากป่านี่จึงกลายเป็นคืนสุดท้ายที่พวกเขาจะอยู่ที่นี่ซีอาร่าเปิดเพลงและชวนให้แดเนียลมาเต้นด้วยกันแต่แดเนียลกลับดูเหมือนไม่อยากจะออกไปครอบครัวของเขานั้นแตกแยกและเขาไม่มีที่จะกลับซีอาร่าก็เลยชวนให้แดเนียลไปอยู่กับเธอจนกว่าเขาจะหางานดีๆได้จากนั้นทั้งคู่ก็กอดกันในเช้าวันต่อมาทุกคนออกเดินทางโดยใช้ป้ายและนกแก้วของมีนาช่วยนำทางไม่นานนักทั้งสี่คนก็ได้พบเข้ากับก้อนหินรูปทรงวงกลมซึ่งแกะสลักรูป Watcher ปิดหลุมเอาไว้แมนดาลินบอกว่านี่คือที่สุดท้ายที่พวก Watcher ถูกขังเอาไว้พวกมันเคยเป็นมิตรกับมนุษย์หลายปีต่อมามันได้ขึ้นมาจากพื้นดินจากนั้นมิตรภาพก็ได้เปลี่ยนเป็นความเกลียดชังพวก Watcher ถูกเวทมนต์บางอย่างขังเอาไว้ที่นี่นั่นเป็นเหตุผลที่ทั้งสี่คนต้องรีบหนีออกไปให้ไกลพวกเขาเดินทางกันต่อจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มจะตกดินทั้งสี่คนไม่เจอแม่น้ำหรือเรือที่ศาสตราจารย์บอกเอาไว้เลย ฝนนั้นเริ่มตกลงมาฝูงนกนั้นเริ่มบินกลับรังทั้งสี่คนเริ่มใจคอไม่ดี พวกเขาเร่งฝีเท้าตามฝูงนกจนไปโผล่ที่แม่น้ำได้สำเร็จสาวๆไม่รอช้าวิ่งไปขึ้นเรือทันทีแต่แดเนียลกลับได้ยินเสียงกรีดร้องที่ด้านหลังเขาหันไปและได้พบกับจอห์นแดเนียลนั้นดีใจมากที่จอห์นยังมีชีวิตอยู่เขาเดินเข้าไปหาจอห์นด้วยความคิดถึง สาวๆพยายามตะโกนบอกแดเนียลว่านั่นไม่ใช่จอห์นให้รีบวิ่งหนีออกมาแต่แดเนียลนั้นก็ไม่ได้ยินแดเนียลก็เลยถูกพวก Watcher จัดการและยึดร่างของเขาไปในขณะที่สามสาวรีบพายเรือหนีในตอนเช้าทั้งสามคนตื่นขึ้นมาและพบว่าพวกเขานั้นได้กลับสู่ความศิวิไลซ์อีกครั้งพวกเขาโบกรถเมล์เพื่อที่จะเข้าเมืองและคิดว่าทุกอย่างนั้นจบลงแล้วมีนาได้เดินทางไปที่มหาลัยที่ศาสตราจารย์เคยทำงานและสวมรอยเป็นหลานของเขาเพื่อเข้าไปที่ห้องทำงานมีนาตั้งใจจะทำตามคำขอสุดท้ายของศาสตราจารย์ให้สำเร็จที่นั่นเธอได้พบกับเอกสารรูปภาพและเครื่องบันทึกเสียงเกี่ยวกับ Watcher พอเธอเปิดฟังก็พบว่ายังมีพวกลูกครึ่ง Watcher ที่เดินอยู่ท่ามกลางมนุษย์พอเธอสำรวจห้องต่อก็ได้พบเข้ากับรูปชุดหนึ่งที่น่าตกตะลึงคืนนั้นมีนาได้เดินทางไปหาซีอาร่าที่บ้านพร้อมกับรูปของแมดาลินที่เธอเอามาจากห้องทำงานของศาสตราจารย์แท้จริงแล้วแมดาลินคือภรรยาของศาสตราจารย์ที่เสียไปเมื่อหลายปีก่อนแมดาลินที่พวกเธอพบที่กระท่อมคือ Watcher พิเศษที่สามารถทนแสงแดดได้เธอคือ Watcher ที่เคยอยู่กับศาสตราจารย์นั่นเอง ศาสตราจารย์จัดการกับเธอไม่ลง เธอจึงได้จัดการกับศาสตราจารย์แทน จากนั้นก็ยึดร่างของเมเดลิน และเข้ามาอาศัยปะปนกับมนุษย์ ทันใดนั้นเองก็มีเสียงรถจอด ซีอาร่าตัวจริงได้เดินออกมา ส่วนซีอาร่าที่มีนากำลังคุยอยู่ก็คือวอชเชอร์ พอความลับถูกเปิดเผย วอชเชอร์ก็ตีมีนาจนสลบ ก่อนจะแปลงร่างเป็นแดเนียลและเข้าไปทุบซีอาร่าด้วย พวกมันแค่ต้องการใช้ชีวิตปกติเหมือนกับเผ่าพันธุ์อื่นๆ แต่ด้วยความเกลียดชังที่มนุษย์มีต่อพวกมัน เหล่าวอชเชอร์จึงถูกบีบบังคับให้อาศัยอยู่ใต้ดิน วอชเชอร์นั้นได้เปลี่ยนร่างเป็นศาสตราจารย์ และกลับไปหามีนาในบ้าน มันเปลี่ยนร่างเป็นมีนาและเตรียมจะจัดการกับเธอ แต่มีนาบอกว่ายังมีวอชเชอร์ตัวอื่นๆอยู่อีกที่เป็นลูกครึ่งมนุษย์ และมีนาเองก็คิดว่ามนุษย์นั้นทำไม่ถูกที่ขับไล่พวกวอชเชอร์ออกไปจากโลก วอชเชอร์นั้นเริ่มนิ่ง มันคิดว่ามีนาพูดถูก จากนั้นก็เรียกปีกออกมา และบินออกจากบ้านไป มีนานั้นรอดตายมาอย่างหวุดหวิด ก่อนจะเดินเข้าไปปลุกซีอาร่าให้ตื่นขึ้น มีนาได้กลับไปหาพี่สาวฝาแฝดของเธอที่มีชื่อว่าลูซี่ ตอนนี้เธอยกโทษให้กับตัวเองได้แล้ว เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้ลูซี่ฟัง และบอกว่าเธอยังคงเห็นแมดาลินในร่างอื่นๆอยู่เรื่อยๆ ทันใดนั้นเอง หลานของมีนาก็เอารูปของมีนากับดาวิน นกแก้ว ที่ตอนนี้กลายเป็นสัตว์เลี้ยงของเธอมาให้ดู ที่ด้านนอกมีเด็กผู้หญิงผมแดงหน้าตาแปลกๆคนหนึ่งกำลังมองไปที่ห้องของมีนา และจากนั้นหนังเรื่องนี้ก็จบบริบูรณ์